สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะแอดหลังจากไลฟ์สดแล้วแอดก็มาอัดคลิปให้อีกรอบนะคะอัดคลิปสรุปสั้นๆให้ทุกท่านนะคะ ก็เพื่อจะเป็นแนวทางกันเนาะบางท่านก็ขี้เกียจดูไลฟ์สดมันยาวจังเลยสรุปมันอะไรวะวะ <laughs> แอดก็เลยมาสรุปสั้นๆให้นะคะ เฉพาะใจความสำคัญเนาะ ก็คือตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นของหลานนะคะ ยังไม่มีตัวฟันนะคะ ทุกคนนางให้แค่ตัวเด่นมาหลังหวยออกก็ให้มาเลยนะคะ แอดก็เห็นนางให้มาแค่บอกว่าหวยลาวพัฒนาตัวเด่นแค่นี้ละค่ะ ก็รอดูวันจันทร์นะคะ อาจจะมีตัวเด่นตัวเจาะฟันเม็ดเดียวฟันตัวไหนมาให้นะคะ เดี๋ยวแอดจะรีบลงให้นะคะ แต่ว่ามีตัวเด่นมาก่อนที่แรกว่าจะรอลงพร้อมกันนะคะ แต่ก็โอ้ย เผื่อทุกคนเอาไปพินิจพิจารณาเอาไปดูก่อนนะคะว่ามีตัวไหนชนตัวไหนตรงใจนะคะ ก็เลยลงให้ทุกคนก่อนแล้วกันแล้วก็เลยทำสถิติให้ด้วยนะคะว่าเข้ายังไงอะไรยังไงจะได้ตัดสินใจถูกเนาะงวดก่อนนะคะ นางให้ที่12นะคะ ฟันที่2ก็เข้าไปที่2เนาะเพราะว่าหวยออก85828นะคะ แต่ว่านางฟัน72นะคะ ไม่เข้าเพราะว่าหวยออก82นะคะ แอดพูดไวไปไหมเอาไวๆนี่แหละค่ะ เบาเยินร้ายไม่นานจบจ้ะ น่าเสียดายที่ตัววินก็ไม่เข้านะคะมาดูกันนะคะ มาดูทุกคน ก็เป็นเพียงแนวทางนะคะ ถ้าชอบก็จัดนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ดูเป็นแนวทางเนาะเพราะว่า แนวทางค่ะทุกคนหวยนะคะ อะไรก็ไม่แน่นอนเนาะ เลขดงเลขดับก็เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่านางให้มามันตัวติดดับของสูตรแอดนะคะ แต่ก็ไม่แน่นอนทุกคน ดับบางทีก็อาจจะเป็นเจ้าของสูตรนี่แหละค่ะตายแทนนะคะ <laughs> ก็มาอัดคลิปสั้นๆให้ทุกคนนะคะ เดี๋ยวตูฟันตัวไหนเดี๋ยวแอดลงให้เลยนะคะ น่าจะเป็นวันไม่วันอาทิตย์ก็วันจันทร์นะคะ นางน่าจะฟันมาแล้ว ก็เหมือนวันนั้นละค่ะ แอดก็ลงให้ดูนะคะ ก็มาดูกันเนาะเป็นเพียงแนวทางนะคะ ถ้าชอบก็จัดนะคะ เพราะว่าเลขนางก็น้อยตัวดีนะคะ น้อยตัวดีแล้วก็ฟันแค่เม็ดเดียวค่ะ ใครอยากวัดดวงก็วัดดูนะคะ แต่ว่าสูตรของนางก็ชนสูตรของแอดที่1นะคะ นางให้ไป61นะคะ งวดนี้ ดูจากสถิติได้เลยนะคะ สถิติตรงนี้ที่แอดเขียนก็คืองวดแรกเนาะเอาแค่2-3งวดนี้นะคะ งวดแรกที่นางให้นะคะก็คือ02นะคะ แต่นางฟัน2ก็คือไม่เข้าเนาะฟัน2ไม่เข้านะคะ เดี๋ยวแอดก่อน เพราะว่าหวยออก70677นะคะ 706 77 ไม่เข้าเนาะ อันนี้ก็เข้าไปนะคะ นางฟันเม็ดเดียวไม่เข้า แต่ว่า 2 ตัวมันเข้านะคะ ตัวเด่น จะว่าบนหรือล่าง เพราะว่านางก็ไม่ได้ระบุมานะคะ ว่าบนหรือล่างทุกคน ก็ไม่ได้ระบุบนระบุล่างนะคะ เพราะว่าให้ 0 งวดแรกเนาะ ให้ 02 มันก็เข้าไปที่ 0 บนนะคะ พอฟันที่ 2 นะคะ มันก็เข้าไปล่างทีนี้ เอา ก็เลย <laughs> ไม่รู้ว่าบนหรือล่างเลยนะคะ ทุกคนก็พิจารณากันดูนะคะ เอาไปเทียบกับสูตรที่ตัวเองชอบดู เพราะว่างวดนี้นางให้ไปที่ 61 นะคะ 61 ยังไม่มีตัวฟันนะคะ แต่ว่าตัว 1 นี่มันชนกันกับแอดนะคะ เพราะว่าแอดปล่อยเลขเด่นไปแล้วนะคะ 012 นะคะ แอดปล่อยไปแล้วเด้อ เหลือแต่จะเจาะตูปล่อยตัวเจาะเลขเด่นนะคะ ปล่อยตัวเจาะเลขเด่นพรุ่งนี้นะคะ เอ้ย เลขเจาะนะคะ พรุ่งนี้ก็คือทำไว้แล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเจาะ เดี๋ยวลงคลิปให้เลยนะคะ แต่ว่าแอดว่าจะลงหวยไทยสูตรของแอดอยู่นะคะ แต่ยังไม่ได้ลงเลยนะคะ FC บอกสิลงมื้อใดแอดว่าซั่น เออ นี่ละจบคลิปนี่ละแอดสิลงให้เลยค่ะ ไปกินข้าวมาได้ แอดก็ได้ หัวกะตื่นก็ง่วงนอนอีกแล้วจ้ะ เอาไปพิจารณาดูนะคะ แคปไว้ดูกันนะคะ ทุกคนนี่ เราจะหมานจะเฮงจะปังกันไหม ก็หาหลายๆ แนวทางนะคะ เพราะว่าวันจันทร์นี้เราจะเอาคืนกันนะคะ <laughs> เมื่อยเหลือเกิน ทุกคนบอกโอ้เมื่อยคักแอดว่าซั่น <laughs> สู้ไปด้วยกันทุกคนเอ้ย ถ้าไม่ไหวก็พักกันก่อนเนาะ เราค่อยสู้กันใหม่นะคะ เหมือนแอดนะ ไม่ไหวก็พักนะคะ ขนาดพักมาแล้วเนี่ยยังโดนกันอีกนะคะ แต่ยังไงก็แล้วแต่อย่าลืม 371 เด้อทุกคน ติดไว้เลยนะคะ 371 เอาไว้ก่อนสัก 5 บาทนะคะทุกคน แอดก็รอเพิ่นเปิดก่อน ก็สิไปติดไว้จัก 10 จัก 20 จ้ะ บ่ได้ไปหลายดอกจ้ะ โอ้ย ก็กว่าจะรวยเนาะ กะจะรวยนะคะ แต่ก็ย้านจนก่อนสิได้รวยนั่นแหม ก็เลยสิไปจัก 10 จัก 20 นี่แหละจ้ะ เพื่อได้หมานได้เฮงกันเนาะทุกคนเนาะ 61 นะคะ ให้ไปที่ 61 นะคะ นางฟันตัวไหนมาแอดจะรีบลงให้ทุกคนเลยเด้อ อันนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปเพียงแค่แนวทางนะคะ สูตรของหลานนะคะ เป็นตัวเด่นเด้อ รีบเอามาลงให้ทุกคนนะคะ เผื่อชนใจถูกใจใครนะคะ แอดก็จะได้เอาไปพิจารณากันดูก่อนเนาะทุกคนเนาะ โอ้ย งามอยู่ได้ 61 61 นี่ก็ถือว่าออกบ่อยนะคะ 6 แต่ว่า 1 ไม่ค่อยมานะคะ วันจันทร์นะคะ วันจันทร์ 1 มันมาบ่ แต่ว่าสูตรแอดได้ 012 เนี่ยค่ะ สูตรแอดนะแม่ เดี๋ยวแอดดูสถิติวันจันทร์ให้นะคะ เพราะว่าไลฟ์สดมันเป็นพูดได้ยาวนะคะ ไลฟ์สดมันไม่เหมือนอัดคลิป อัดคลิปต้องเอาแบบสั้นๆ นะคะ สรุปสั้นๆ ได้ใจความ แต่ส่วนมากก็ไร้สาระนะคะ โอ้ย วันจันทร์ 1 มาไหม โอ้ย มาแต่ 15 ค่ะทุกคน นี่วันจันทร์มีแต่ 15 มาสองคู่ นอกนั้นไม่มี 1 เลยนะคะ แต่ว่า 6 ก็ถือว่ามาบ่อยอยู่เนาะ เอ้า ตัวใครตัวมันล่ะคะทีนี้ ของแอดไปที่ 012 นะคะ อันนี้คือสถิติวันจันทร์เลยนะคะ แต่มันก็แล้วแต่ช่วงของเลขนะคะ แล้วแต่ช่วงจังหวะของเลขนะคะ เอาไปพินิจพิจารณากันดู สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนเด้อ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดีนะคะ แตก 3 ตัวตรงได้ทุกคนนี่ เอาหาตัวมาจับคู่ค่ะ 61 นะคะ จะว่า 6 ติดดับแอดแล้วก็ว่าได้นะคะ แต่ดับก็อะไรก็ไม่แน่นอนเนาะ รอดูก่อนนะคะ วันจันทร์ว่ามันจะดับอยู่ไหมนะคะ เพราะว่ามันเป็นอาทิตย์ใหม่แล้วนะคะ ถ้าดับอยู่จะดับอยู่ทั้งอาทิตย์นะคะ สูตรแอดถ้าดับไม่อยู่ก็คือจะหลุดทั้งอาทิตย์เลยนะคะ เพราะว่า 10 งวดนะคะ สูตรเลขดับของแอดนี่นะคะ เดี๋ยวแอดเอาย้ำให้อีกทีนะคะ สูตรเลขดับของแอดนะคะ ตอนนี้นี่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 งวดนะคะ ดับอยู่ 8 งวดนะคะ นี่นะคะนี่ 10 งวดนะคะ ดับอยู่ 8 งวดค่ะ นี่นะคะ ให้ดูสถิติเลขดับนะคะ ใกล้หมดแล้วเล่มนี้นะคะ <laughs> หน้านี้ใกล้หมดแล้วนะคะ ใกล้ขึ้นหน้าใหม่แล้ว งวดวันจันทร์นี้ให้ที่ดับ 6 นะคะ มันก็เอาอยู่อยู่นะทุกคน 8 งวดดับอยู่ถึง 80% เลยนะคะนี่ เพราะว่า 10 งวดนะคะ ดับอยู่ 8 งวดเลยนะคะ นี่ 2 งวดติดนี่ก็คือดับหลุดเลยนะคะ ทุกคน เวลามันเอาอยู่มันก็เอาอยู่จริงๆเนี่ยค่ะ แต่ว่าเวลาหลุดมันก็หลุดจริงๆเนาะทุกคน แอดก็จะว่ายังไงล่ะเนาะ มันก็ตามสูตรเท่านั้นแหละค่ะทุกคน เราก็พยายามหาสูตรที่แม่นๆแล้วนะคะ นี่แหละค่ะ ก็ตามสูตรจริงๆค่ะทุกคน ขอให้ 6 เอาอยู่นะคะ ถ้าสมมุติว่าดับ 6 เอาอยู่ปุ๊บมันจะเป็น 1 ทันทีเลยนะคะ ถ้าว่า 6 ดับอยู่จริงๆนะคะ มันเป็น 1 ทันทีเลย ซึ่ง 1 มันก็ชนกันกับแอดนะคะ แต่ตัวประกบแอดก็ว่าแอดมี 6 นะคะ เดี๋ยวจะลองทำตัวประกบดู ก็ทำไปแล้วค่ะ ใส่หัวใส่แล้วลืม เดี๋ยวจะลงให้ทุกคนดูในคลิปนะคะ ก็รอดูนะคะว่าตรงใจใครไหมนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ลาไปก่อนเด้อ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ ขอให้เป็นแนวทางที่ดีค่ะ เอาไปดูกันก่อนเนาะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ